แต่ถ้าออกไปข้างนอกแล้วอย่าคุยกับคนแปลกหน้านะ มันอันตราย
เฮ้ยเขาเดินเข้ามาแล้วอะทำยังไงดี แต่นานๆทีเราจะได้เจอหน้ากาก squid game นะ ไปลองจับตัวเขาดูไหม บ้าเหรอ แม่ไม่ให้พูดกับคนแปลกหน้า
จะไปไหนมากับลุง
เฮ้ย ปล่อยนะ แม่คะ หนูขอออกไปเล่นข้างนอกได้ไหมคะ
ได้ลูก แต่ถ้าออกไปข้างนอกแล้วอย่าคุยกับคนแปลกหน้านะ มันอันตราย
ได้ค่ะแม่ โห วัดนี้สวยจังเลยเนาะ อืม ใช่ แต่น่าเสียดายที่เราไม่ค่อยมา เฮ้ย เขาเดินเข้ามาแล้วอะทำยังไงดี แต่นานๆทีเราจะได้เจอหน้ากาก squid game นะ ไปลองจับตัวเขาดูไหม บ้าเหรอ แม่ไม่ให้พูดกับคนแปลกหน้า แค่นี้ไม่เป็นไรหรอกอีหมู เฮ้ย อย่าไปจับเขา อะไรเล่า
มันเกือบหลงกลฉันแล้ว
เฮ้ยรู้สึกเหมือนว่าเขาจะตามเรามาหรือเปล่า อืม ใช่จริงๆด้วย เธออย่าหันไปมองนะ แม่ก็บอกอยู่ว่าอย่าไปคุยกับคนแปลกหน้าเห็นไหม เขาเดินตามเรามาเลย เฮ้ย รีบเดินเร็ว
จะไปไหนมากับลุง
เฮ้ย ปล่อยนะ
ตาย
เฮ้ย นี่คุณทำอะไรลูกฉันน่ะ ลูกเป็นอะไรไหมลูก
ไม่เป็นอะไรค่ะแม่
นี่คุณอย่ามาทำอะไรลูกฉันนะ จะไปไหนก็ไป ก่อนที่ฉันจะโทรแจ้งตำรวจ นี่ลูกๆ มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ
ก็น้องนะสิคะ ไปคุยกับคนแปลกหน้า ก็เขาใส่เสื้อ squid game นี่คะ หนูอยากจับเขา
จำไว้นะลูก เวลาเจอคนแปลกหน้าให้รักษาระยะห่างไว้ เห็นไหมเนี่ย เขาเกือบทำอันตรายกับลูกแล้วป้ารีบกลับบ้านกันเถอะลูก
ค่ะแม่